มาดูค่าฝุ่น PM 2.5 กันในวันนี้ครับเป็นไงมีผลกระทบอะไรไหมกับชีวิตประจำวัน
เอ๊ะไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกอยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้เก็บตัว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกระทบโดยตรงเลย
ทำไมอะคะอ๋อเพราะไม่ได้ออกไปข้างนอก
<laughs> เพราะว่าออกไปก็ฝุ่นนะ
ออกไปไม่ได้ กลัวกลัวฝุ่น เพราะว่าเป็นคนที่เป็นหวัดง่ายนะคะ เพราะว่าโลหิตจางไงบางคนโลหิตจางปุ๊บติดหวัดง่าย แล้วถ้าเกิดไปเจอฝุ่นแบบนี้เราเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
ครับ
มันจะกำเริบได้นะคะ
ครับ ดูจากแผนที่
ก็
ค่าฝุ่นในพื้นที่ภาคเหนือนะ ต่ำสุดนี่65 ไมโครคือต่ำสุดนี่ก็เกินเกณฑ์50แล้ว
ค่ะ
ขั้นต่ำนี่ก็อันตรายแล้วนะครับแล้วก็ถึง137ลูกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรภาคอีสานนี่48ถึง170นะอีสานนี่ขั้น อีสานเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยน้อยกว่า50แต่ขั้นสูงในปาก็ไป170ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เยอะมากเลยค่ะ
ภาคกลาง50ถึง98ภาคตะวันออก59ถึง86นี่ก็เกินหมดนะครับ เหลือแต่ภาคใต้เท่านั้นแหละครับ17ถึง33ส่วนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเกินทั้งหมดเหมือนกันนะครับ55ถึง131นะครับ ดูภาพถัดไปของแผนที่ภาคเหนือนะครับจะเห็นสีส้มกับสีแดงที่ เป็นจุด ความเข้มข้นของ PM 2.5 แล้วก็ที่เดิมครับ137เนี่ยที่สุโขทัย นะครับยังคงหนักหน่วงอยู่มากทีเดียว มาก็111ที่แม่สริ นะครับ แล้วก็ที่อำเภอปายก็111เช่นเดียวกันนะ แล้วก็มา109นะครับที่แม่สอด105ที่พิษณุโลกต่อเนื่องกับจังหวัดพิจิตร นะครับมี107อีกจุดหนึ่งนะครับนะที่แถวแถวอำเภอลี้ลำพูนแถวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ แล้วก็ประเทศไทยเองนะคะ ติดอันดับโลกค่ะในการจัดลำดับของ IQAIR ค่ะ
ครับ แป๊บเดียวได้ไหมน้องเอฮะก่อนที่จะมาดูภาพรวมประเทศไทยดูของกรุงเทพมหานครก่อนนะ
กรุงเทพมหานครนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็ภาพรวมเป็นสีส้มกับสีแดงค่ะ
ครับ
ไม่มีจุดไหนเลยที่เป็นสีที่เราจะหายใจได้สะดวกนะคะพี่ถนอม
ไม่ได้เลย
<laughs> หายใจไม่ได้
คือปฏิบัติตอนเช้าตื่นขึ้นมาไม่กล้าเปิดประตู ไม่กล้าเปิดต้องปิดกระจกเลย
ก็ต้องใส่แมสออกไปอีกเหมือนเดิมนะคะเป็นแมส
มันออกไม่ได้หยุดออกกำลังกายมาหลายวันเพราะมันไม่ไหวนะเพราะแล้วมันรู้สึกได้แล้วเราหนึ่งหายใจลำบากสองก็คือจะมีเสมหะ
มันแต่เช้า ใช่ค่ะ
นะครับ
มันจะคลออยู่ในลำคอของเรามันไม่โล่งอะค่ะ
ใช่มันไม่โล่งอ่ะมันไม่โล่งอ่ะคอแคลคอแคลอยู่อย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้นะคะ ค่าฝุ่นของกรุงเทพเหนือเนี่ยอยู่ที่ 71-90 นะคะแล้วก็กรุงเทพตะวันออกอยู่ที่
ครับ
69-101 ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในของกรุงเทพแล้วนะคะ กรุงเทพกลางเนี่ยอยู่ที่ 68-80 ค่ะ กรุงเทพใต้ 68-86 กรุงธนเหนือ 72-96 แล้วก็กรุงธนใต้อยู่ที่ 69-97 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ครับ แล้วภาพรวมเป็นไงครับติดอันดับโลก
ติดอันดับโลกค่ะพี่ถนอมค่ะกรุงเทพไทยดีกว่านะคะที่เชียงใหม่เนี่ยอยู่ที่อันดับ 5 ของโลก 181 นะคะ ค่า IQAir เนี่ยนะคะ
ครับ
คุณภาพอากาศ
ของ กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครอยู่ที่ 11 ของโลกค่ะ
ติดอันดับเนาะต้นๆของโลกเลย
อยู่ที่ 169 ค่ะ
ก็
เป็นไงล่ะ ตื่นเช้ามาทำอันดับแรกเดี๋ยวนี้ไม่ได้เปิดดูไลน์เปิดดูแอป
ก็ถามท่านผู้ว่ากทมก่อนแล้วกันเนาะ
Air 4 Thai
เราทำอะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไหม
เรา
คือตอนนี้ถ้าเราอันนี้ผมก็พูดไม่หาไม่ใช่ว่าค่อนแคะนะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราไปดูพรรคการเมืองเขาหาเสียงนี่คือถ้าเขาเป็นรัฐบาล
เขาจะทำแบบนั้นแบบนี้
PM 2.5 จะหมดไป
ทำได้จริงหรือเปล่านี่
ก็ตอนที่เขาเลือกผู้ว่าเขาก็ตั้งคำถามนี้เหมือนกันเนาะ
กระทั่งก็ให้นโยบายว่าทำได้
ว่าจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นแล้วพอถึงเวลามันก็เป็นอย่างที่เราเป็นเราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนาะ
มัน ดูภาพสิคะบรรยากาศมันไม่ใช่หมอกนะ
มันจะมีช่องทางไหนไหมเนาะคือ
มันฝุ่นควันทั้งนั้นเลย
เราไม่โทษฝ่ายบริหารแต่เพียงอย่างเดียวนะแต่ว่าเราก็คือประชาชนนี่แหละส่วนหนึ่ง นะครับยังไม่ตระหนักกันเท่าที่ควรนะครับ
คือการใช้รถใช้ถนนนะคะควันจากท่อไอเสียเนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆเลยที่ทำให้เกิด PM 2.5 จากนั้นก็คือเรื่องของการก่อสร้าง
ครับ
ตอนนี้ต้องยอมรับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจุดของการก่อสร้างเยอะมาก นะคะมันก็เป็นไปตามความเจริญของเมืองการขยายของเมือง
ครับ
ทำให้มีการก่อสร้างเยอะก็ทำให้
การก่อสร้างรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรม
เกิด PM 2.5 เข้ามาอีก ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็
การใช้ชีวิตนั่นแหละ
พวกรถเมล์นะรถเมล์ขสมกรถร่วมนี่ดำเกือบทุกคันเลยนะคันไหนไม่ดำเนี่ยเอามาพิสูจน์เห็นเลยนะครับผมจะกราบเลยติดทองรถคันนั้นนะ
กรมควบคุมมลพิษเขาก็ตั้งด่านในการตรวจสอบรถควันดำอยู่นะคะ
แล้วก็รถสองแถว
ค่ะ
รถสองแถวนี่ดำเกือบทุกคันนะเกือบ 100% นะสองแถวเนี่ยนะ
ถ้าไปวัดความเก่าแก่ของเขาเนี่ยนะคะน่าจะเก่าแก่เกิน10 ปีขึ้นไปหมดแล้วล่ะสองแถวสีแดงพวกทั้งหลายเนี่ย
แล้วก็ดูเหมือนว่ามันก็ถ้าเราเห็นเราเจอรถควันดำอยู่บนถนนเนี่ยเราเห็นว่ารถมันพ่นควันดำออกมาเนี่ย เรารู้สึกว่าทำไมเขายังวิ่งอยู่ได้ ทำไมเขายังวิ่งอยู่ได้ทำไมมันไม่จัดการกับไอ้คนที่มีใช้รถควันดำแบบนี้ทำไมยังวิ่งอยู่ได้ ทั้งที่อากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้มันย่ำแย่ขนาดนี้และทำไมรถควันดำพวกนี้ยังคงวิ่งอยู่ได้ มันเหมือนกับว่าหนึ่งไม่บังคับใช้กฎหมายหรือไอ้คนที่ดำอยู่แล้วมันก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
และที่สำคัญ
ไม่มีใครทำอะไรเขาได้
อย่างพี่ถนอมบอกเป็นรถบริการสาธารณะนะคะประชาชนจ่ายเงินค่าบริการสาธารณะ การคัดเลือกก็ต้องคัดเลือกสิ่งที่ดีเข้ามาให้ประชาชนเพราะเราต้องจ่ายเงินให้คุณด้วย ก็ฝากไว้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ครับ
ในการดูแลเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ถ้าเราพูดก็ได้แต่บ่นๆไปเนาะเพื่ออย่างน้อยท่านจะรู้สึกเจ็บใจขึ้นมาบ้างว่า <laughs> โอเค มันต้องทำให้ประชาชนเห็นผลงานเห็นฝีมือหน่อยเพราะหายใจกันลำบากมากจริงๆตอนนี้ครับแล้วสงสารคนที่ยืนรอรถเมล์
ค่ะ ค่ะ
คือเขาไม่มีทางเลี่ยงเลยนะกว่ารถจะมาแล้วไอ้มามันก็พ่นใส่เอาอีกนะ
ข้างทาง
แล้วจุดที่บางทีอยู่ใต้ทางด่วน จุดรอรถเมล์อยู่ภายใต้ทางยกระดับแล้วมันไม่ไปไหน
ค่ะ
มันละอองมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็น่าเห็นใจนะกับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็ ฝากก็บอกไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รู้นะครับว่าประชาชนเขาเห็นนะครับอยู่ตอนนี้ว่าปัญหานี้มันไม่รู้จะแก้ยังไงจริงๆเห็นว่าฝนจะตกเหรอ วันสองวันนี้
จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาค่ะประมาณช่วงวันที่
นี่กำลังดูเห็นบอกว่ากทมที่มีการคาดการณ์อากาศ
10 กว่า
PM เนี่ยพรุ่งนี้จากวันนี้สีส้มพรุ่งนี้จะเป็นสีเหลืองและวันถัดไปจะเป็นสีเขียวเนี่ยผมอยากรู้ว่าจริงไหมถ้าสีเขียวนี่ก็เกิดจากฝนตกหรือเปล่า
จะดีขึ้น เขาบอกว่าจะมีลมสอบมาทางด้านฝั่งทิศตะวันทางใต้อะค่ะ
ครับ
ขึ้นมาจะทำให้ค่า PM มันเบาบางขึ้นนะคะทำให้ประเทศไทยในช่วงกรุงเทพมหานครอากาศก็จะดีขึ้นด้วย
ครับ